สวัสดีค่ะ
เธอไม่ชอบ
มื้อนี้ก็จะพาเด็กๆเฮ็ด
เธอไม่ชอบ กับ
ข้าวผัดสูตรน้อง
เย้ ได้ได้
ข้าวปั้นข้าวปุ้นนะคะ อ่าเดี๋ยวกันไปเริ่มทำกันเลยนะคะ พอแล้วพอแล้ว
แม่หนูใส่ไข่กันนะ
เอามือออกอ่ะก่อนอื่นกะอ้าว
อะไรมัน
แก๊สบ่ลง
แม่หนูใส่ไข่กันนะ
ไฟติดอยู่
ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ
แม่ แม่แม่หนูใส่ไข่
ถ้าทำไมมันไม่ลง
ไฟเยอะเกินไฟแรงโพดผ่อนไฟก่อนเราก็จะใส่ไฟบ่แรงนะคะ โอ้ย ควันและควันควันและ
แม่หนูทากันนะ แม่ เราใส่ไข่กันนะ
ร้อนแล้วใส่ไข่หยิบไข่ให้แม่หน่อยหยิบไข่ให้แม่หน่อย
หยิบด้วยใคร
นี่ได้แล้วได้แล้วใส่ไข่ลงไป คนคนคนเลยลูกคนให้ไข่มันแตกเลย
หนูจะเอาข้าวใส่ลงไปเอง
คนให้ไข่มันแตก
ทำหน่อย
คนเลยคนเลย
มันทำโคตรยาก
หนูจะเอาข้าวใส่เอง
ทำให้ไข่มันสุกก่อน
มันก็ไม่เคยสับแม่
คนเบาๆอย่าเคาะลูกอย่าสับเลย พอพอไข่มันสุกแล้วเราก็จะใส่ข้าวลงไปนะคะ
เออหนูใส่เอง
ใส่ข้าวลงไป
เออหนูใส่เอง
เอาลงใส่เอง
ไม่ตักนะ
เทลงไปเลย
โว้ย
เทลงไปเลย
ไม่ ต้องระวังเลยมัน
เทลงไปเลย ใส่ข้าว
เออหนูใส่เอง
ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาว
มึง
น้ำตาลนะคะ ตาม
แม่ใส่เยอะไหม
ตามเราชอบ
ใส่เยอะไหม
ขอเยอะๆน้ำตาล
อันนี้ใส่ไม่เยอะใส่นิดเดียว
ใส่ใส่ช้อนพี่
ใส่ไม่หมดนะใส่ไม่หมด
แม่อยากจับ
เมื่อสันมึงเห็นบนถึงเข้มปีเลยเนี่ย
ไหนแม่คนดูสิ เขามันเป็นก่อนเท่ากับ
นี่
บีเขาออกมันแตกจากกัน
ไม่ก็
ตะกันขึ้น นี่เปิดฉากแรกเปิดไฟปุ๊บเอาน้ำมันลงปุ๊บ เต้นเข้าดังเลย น้ำมันลงปุ๊บ เด้งปั๊บ เอาไข่ลงปุ๊บเด้งใส่จมูกปั๊บ
พ่อหนูจะกินด้วย
พอได้ที่แล้ว เดี๋ยวลองข้าวเหลืองแป๊บ
ใส่อันนี้ออก
เอาแม่
ชิม
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่ทั่ว
อร่อยแล้ว เราก็รอให้ข้าวมันแห้ง
ที่เหลือก่อน
ตักใส่จานเลย
จานไม่ใส่ล่ะ อุ๊ยตกแล้ว อุ้ยมันคือก่อนเนี่ย
อันนี้แม่ตักให้ เดี๋ยวแม่ตักให้
ถ้าหยุดตด ถ้ากินหนึ่งมาเยอะ
เชื่อจังเลย
ร้อน เอามือไปจับสิ
แม่ขายจังเลยคือ มันคือแบบตัวขวบแก
โอเค